ตกลงเมื่อวานนี่
สวัสดีค่ะ มาถ่ายโซเชียลตอนนี้ก็ไม่บาปนะเพราะลาสิกขาแล้วสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อย
นี่ไหน
สองนิ้วยังไม่ได้ ไปไอ้นี่เลย แป๊บนึง โอ้ยเปื่อนเปื่อนเปื่อนตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นที่พัก นะ ลาสิกขา ซึ่ง เดินที่พักเพื่อที่เราจะขึ้นไป เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้าน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง ได้6 โมงกว่าๆอันนี้แม่ชีจอร์ดนะคะ แม่ชีจอร์ด มองไม่เห็นหน้า แม่
มืดเหรอ
อันนี้แม่ชีจอร์ด เด็กหมูปิ้ง มืด อันนี้ก็จะเป็นที่พัก ของพวกเรา ใครๆนอนนอน นะคะ นี่จะเป็นที่พัก อันนี้เราจะนอนกันตรงนี้ นอนกันตรงนี้ กลับแล้ว โอเค มาบอกแค่นี้แหละ มืดอะ ไม่ได้เปิดแฟลชโอเค บ๊ายบาย